กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้าน เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับเจ้คำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะ วันนี้เจ้คำสามตัวเต็งก็ได้ลงมาติดตามเรื่องเล่าวความฝันกับ น้องซ่าเนาะค่ะน้องซ่านี่เพิ่นฝันเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้เอาปลาไปให้ผู้เฒ่าเนาะค่ะ แต่ว่าผู้เฒ่านั้นก็เสียชีวิตไปเฮิงแล้วเพิ่นว่าเนาะค่ะ น้องซ่า เพิ่นก็ได้เอาปลาไปฝากเนาะค่ะฝากไว้นำลูกสาวเพิ่นเนาะค่ะท่านผู้ชม น้องซ่าก็ ฝันว่าได้ ไปยิงปืนนำค่ะท่านผู้ชม เห็นคนขายปืนเนาะค่ะเป็นผู้หญิงขายปืนสองกระบอกเพิ่นว่าเนาะค่ะ น้องสาอันก็ไปถามเนาะค่ะไปถามซื้อแต่ว่ามันแพงน้องสาก็เลยบ่ได้เนาะค่ะปืนเพิ่นก็ขอยิงเนาะค่ะเพิ่นก็ขอยิงขึ้นนัดหนึ่งเนาะค่ะความฝันของน้องสาสิมีหยังเพิ่มเติมเนาะค่ะท่านผู้ชมเราก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของน้องสาพร้อมๆกันเนาะค่ะไปค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะน้องสาค่ะ
สวัสดีค่
ค่ะสวัส
สวัสดีค่
ะ
ดีค่ะ
ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมวันนี้ก็มาติดตามเรื่องราวความฝันของน้องสาเนาะค่ะน้องสานี่ก็เป็นคนฝันแม่นค่ะท่านผู้ชมงวดก่อนเนาะค่ะเนาะเก้าหาแตกค่ะ แต่ว่างวดที่ผ่านมานี่น้องสาเพิ่นบ่ฝันค่ะท่านผู้ชม แต่ว่ามางวดนี้น้องสาเพิ่นฝันแล้วค่ะ เรื่องราวความฝันของน้องสานี่สิเป็นไปเป็นมาจั่งใด งวดนี้น้องสาสิได้โตดีโตเด็ดโตใดมาฝากท่านผู้ชมกับฟังไปนำกันเนาะค่ะเนาะน้องสาฝันว่าจั่งใดคะ
อั่น ฝัน ฝันว่าเอาปลาไปให้ผู้เฒ่า ผู้เฒ่านำบ้านนี่ล่ะ อั่น เลานั่นตายแต่โดนแล้ว อั่น บ่แม่นความฝันเดะ เลานั่นตายแต่โดนแล้วนะ ตายตั้งแต่เลาอายุเก้าสิบสองปี แต่ว่าแต่เหิงแล้วเลาเฒ่า เลาเฒ่าแรงเลาก็ตาย
ค่ะ
บัดนี้ในความฝันนั้นว่าเอาปลาไปให้เลา เอาปลาไปให้เลาก็ ในความฝันนั้นเลาตายใหม่ใหม่เลยในความฝันนั้น
อืม ค่ะ
อั่น ก็ได้ปลาไปฝากเลาเนาะ
ค่ะ
บัดนี้ เอาไปให้แล้วเลาก็ แนวเลาตายแล้วก็เลยเอาไว้นำลูกเลา เอาไว้นำลูกเลาแล้วบัดนี้ก็เลยออกมา
อืม
ออกมาแล้วมาพ้อผู้หญิง ผู้หญิงขายปืน ผู้หญิงขายปืนก็เลยจับ จับปืนมาลอง
อืม
ปืนจับ จับมาลองยิงเบิ่ง ยิงออกนัดหนึ่ง อั่น ยิงออกแล้วก็เลยถามว่าราคาจักบาท ก็เลยถามเขานะ
ค่ะ
เขาก็เลยว่าเก้าหมื่นเพิ่นว่า แม่ใหญ่ขายปืนเลาว่าเก้าหมื่นเลาก็บ่ได้เฒ่าปานใด
อืม
อ่า เป็นวัยรุ่นขายปืนจั่งซี้นะ
อืม
เก้าหมื่น โอ๊ย เก้าหมื่นบ่เอาดอกแพงโพด ก็เลยว่า คันสี่ห้าหมื่นสิเอาอยู่ก็เลยว่านะ
ค่ะ
อั่น บัดนี้เพิ่นว่า อั่น คันแม่น คันแม่นว่าสิขายเบิดนี่ก็สิเอานำอยู่ แต่ว่าเก้าหมื่นบ่เอาดอกแพงก็เลยว่านะ ก็เลยบ่ได้ก็เลยบ่ได้เอา
ค่ะ
แต่ว่าปืนได้ยิงอยู่
แต่ว่าได้ยิงแต่ว่าปืนบ่ได้ซื้อนำเพิ่นเลย
จ้าได้ยิง แม่นแม่น
อืม ค่ะ
ปืนหยังน้องสา
ปืนบ่รู้คือกัน เพราะว่า บ่รู้จักยี่ห้อปืนจั่งซี้นะ หากในความฝันน่ะเห็นมันวางอยู่
เป็นปืนสั้นหรือปืนยาว
ปืนสั้น
อ๋อ เป็นปืนสั้น
ปืนสั้น จ้า เห็นมันวางอยู่ก็เข้าไปว่า
แล้ว
อั่น ลองยิงเบิ่งแหน่เด้อ
อ๋อค่ะ
ลองเบิ่งเป็นตาซื้อบ่ก็ลองยิงเบิ่ง
ออกจากนัดน้องสะ
นัดเดียวค่ะ
ออกนัดเดียว
นัดเดียว
อ๋อค่ะ
ฝันก็ฝันบ่ยาว แต่ว่าคันคันมันสิตีเป็นตัวเลขนี่ ผู้เฒ่า ตีไป ตีไปสองปล่องซะ แนวเราฝันว่าเอาปลาไปให้ผู้เฒ่าเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
อั่น ผู้เฒ่านี่ก็ ผู้เฒ่านี่ก็เก้า ตายนี่ก็ศูนย์
ค่ะ
เก้าศูนย์ คันสิเป็นสามตัวก็สิเอาแปดไป แปด เพราะว่าเราเอา อั่น ได้เอาปลาไปให้เพิ่นนะ
ค่ะ
ค่ะ
แปดเก้าศูนย์จั่งซี้
แปดเก้าศูนย์
เก้าศูนย์
แม่น บัดนี้ ย่างบัด ขา ขาหลบย่างไปพ้อ อั่น คนขายปืน ปืนเราลองปืนนี่มือเรานี่ก็ห้าอยู่แล้ว
ค่ะ
ปืนนี่ก็แปด เป็นแปดห้า
ก็เป็นแปดห้า
แม่นค่ะ
อ๋อเพิ่นขายปืนเพิ่นเอาว่างไว้สาดหรือว่าเพิ่นเอาไว้โต๊ะ
วางวางไว้เทิงโต๊ะ
อืม
วางไว้เทิงโต๊ะเลย
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าปืนนั่นก็มีหลายอันหลายบอก
อั่น มีอยู่สองกระบอก
มีอยู่สองกระบอก
สองกระบอก แต่ว่าจับกระบอกเดียวนะ
อ๋อจากกระบอกเดียว
จ้า
จับออกมาลองยิงเลย
แม่นค่ะ
ออกนัดหนึ่ง
ออกนัดหนึ่ง ยิงออกนัดหนึ่งก็เลยถามราคา เก้าหมื่นเพิ่นว่า
อืม
ค่ะ
ผู้ขายก็ได้
เพิ่นเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงผู้คนขายผู้หญิง
ผู้หญิงค่ะ ผู้หญิง ผู้หญิง
ผู้หญิงขายปืน
แม่นค่ะ
ผู้หญิงขายปืนบาดนี้ยิงยิงเบิ่งแล้วถูกใจบ่
ถูกใจอยู่ค่ะ ถูกใจจนถามราคาว่าสิซื้อ หากราคามันแพงโพดก็เลยบ่ซื้อนะ
อืม
ราราคาแพงเกิน
อืม
จ้าราคาแพง
ก็ ก็ได้ต่อเขาลงอีก
แม่ แม่นค่ะ
แต่ว่าเขาให้บ่ให้เนาะ
อั่น สี่ห้าหมื่นก็สิเอาอยู่ เขา เขาก็
อ๋อ
เขาก็บ่ให้
อืมเขาก็บ่ให้
บ่ให้ก็บ่เอา
บัดนี้ที่ว่าเอาปลาไปให้คนตาย ได้เอาให้คนตายบ่
บ่ บ่ค่ะ เอาให้ลูกเพิ่น
ฝากลูกเพิ่น อ๋อ
แม่นค่ะ
ฝากลูกเพิ่น เอาไปให้อยู่ไสน้องสา บ้าน
เอาไปให้เรือนเลย
อ๋อ เรือนผู้ตายนั่น
ค่ะ ค่ะ
บ้านเลขที่เพิ่นเท่าใด
บ้านเลขที่เพิ่นนั่น ถามเพิ่นสิบเก้าเพิ่นว่า
บ้านเลขที่สิบเก้าเนาะค่ะเนาะ
ค่ะหนึ่งเก้า
ในความฝันนี่เอาปลาไปฝากคนตาย
ค่ะ
เอา เอาไปให้เพิ่นแล้วบัดนี้ ลูกเพิ่นนี่ได้เอาไปให้พ่อเพิ่นบ่ในความฝัน
อั่น บ่รู้จ้ะ บ่รู้ เพราะว่าเราเอาไปแล้วเราก็ แนวว่าเราเอาไปทำทานทำหยังเราก็หลบเมือจั่งซี้นะ
ค่ะ
จ้ะ
แต่ว่าก็แปลกเนาะน้องสาเนาะในความฝัน เอาปลาไปให้ผู้ตายว่าซั้น
จ้า
เพิ่นอยากหรือจั่งใดคือได้เอาไปให้เพิ่น
บ่รู้ในความฝันว่าถือปลาแทะแล้แทะแล้ไปเลย ไปฮอดก็ถือปลาไปเลย
ว่าเพิ่นตาย
จ้า
ว่าจะไปให้คนตาย
ว่าเพิ่นตายใหม่ๆก็คิดว่าสิเอาไปให้เพิ่น
จ้า แม่น แม่นจ้ะ
อื
ค่ะ
เอาไปให้เพิ่นเอาไปให้เพิ่นก่อนนะ
ม
แต่ตอนเพิ่นมีชีวิตอยู่จั่งซี้ก็เอาไปสู่เพิ่นเรื่อยจั่งซี้นะ
อื
ก็
ค่ะ
ม
เอาไปให้เพิ่นเรื่อย ฝากเพิ่นเรื่อยผู้เฒ่าเนาะ
อืม เอาไปต้อนเพิ่นเนาะ
จ้า
เพราะว่าเพิ่นตายก็คิดว่าอยากเอาไปให้แต่ว่าเพิ่นก็ตายแล้วเนาะ
แต่ว่า
จ้า
ในความฝันนั้นคิดบ่ว่าสิเอาไปให้เพิ่นจั่งใดเพิ่นตายแล้วจั่งซี้
บ่บ่จ้ะ คิดว่าแต่เอาปลาไปให้พ่อใหญ่ก่อนนะว่า
อืม
บัดไปฮอดก็ว่าเพิ่นตายเนาะ ก็เลยเออฝากลูกเพิ่นไว้
ค่ะ
ห่าเพิ่นลูกเพิ่น
อืม เฮ็ดจังหันจังหยังไปนั่นวะ
อั่น จ้าเฮ็ดบุญเฮ็ดทานไปให้พ่อจั่งซี้นะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บัดนี้ในความฝันของน้องสานี่ ตัวเลขที่น้องสาให้มานี่มักตัวใดแรงกว่าหมู่
มักเก้าศูนย์ เก้าศูนย์กับห้าแปด เพราะว่ามันเคยตี เคยตีงวดที่เลขเข้าตรงตรงเก้าห้านี่ก็ตี ตีสองขุม
ค่ะ
ตีสองขุมก็เข้านะ
ค่ะ
ตัวนี้เราก็ฝัน ฝันสองเรื่องเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เรื่องเทิงยิงปืน เรื่องเทิง อั่น เอาปลาไปให้ผู้เฒ่าจั่งซี้เราก็ตี
แม่นค่ะ
เราก็บ่ บ่อันนี้
ค่ะ
ค่ะ
งวดเข้าเก้าห้าเราก็ฝัน ฝันว่า อั่น นี่ล่ะเอาไปงมปลา งมปลา
อืม
งม งมปลาได้ปลามาแล้วเอาปลาไปเข้าตู้เย็น เห็นไก่ฟักในตู้เย็น ก็แปไก่อีกก็เลยเข้า
อืม เนาะ
ค่ะ
จ้า
ว่า
ค่ะ ก็บ่แน่เนาะก็รอบนี้น้องสาเพิ่นก็ตีตัวเลขแม่นค่ะท่านผู้ชม
อืม ค่ะ
ก็พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ก็เอาไปเป็นแนวทางเนาะ บัดนี้ความฝันของน้องสามีหยังเพิ่มเติมบ่
บ่จ้ะ
ค่ะ ขอขอบคุณน้องสาหลายๆที่
มาแบ่งปันแนว
มาแบ่งปันแนวทางความฝันแบ่งปันตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเฮารับชมรับฟังเนาะค่ะเนาะค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ค่ะคลิป
ะ
ค่ะ
นี้เฮาก็มาสรุปตัวเลขของน้องสาเนาะค่ะท่านผู้ชมน้องสานี่เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ยิงปืนเนาะค่ะกับเพิ่นฝันว่าได้เอาปลาไปส่งผู้เฒ่าเนาะค่ะตัวเลขของเพิ่นก็ห้าแปดเก้าศูนย์ก็อายุผู้เฒ่าเพิ่นก็เก้าสองค่ะเลขตีจากความฝันเพิ่นก็แปดเก้าศูนย์ค่ะบ้านเลขที่เพิ่นก็หนึ่งเก้าค่ะท่านผู้ชมสิบหกมีนาสองห้าหกเจ็ดค่ะก็ให้ท่านผู้ชมมาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะก็ให้โชคให้มานให้ร่ำให้รวย
ค่ะ
ให้เฮ่ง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 ปังปังๆเนาะค่ะท่านผู้ชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เจ้คำสามตัวเต็งนำในเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้เจ้คำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพบกันไหมสวัสดีค่ะ